ขาเพื่อให้เขาจด
เลือกรองก่อนนะคะ เอ่อรอง ช่วยเสนอได้ไหมคะ ตังมีสตังเออ เออรองประธานขอ เข้าใจใช่ไหมคะ อ่ะสนิทมากจะให้เป็นเลขาไง ค่ะ เอ่อขอเป็น นะคะ อาจารย์อาจารย์นะคะอาจารย์แอดค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ วันธนีค่ะวันธนีคมขำ นะคะและอาจารย์เขามีประสบการณ์เยอะนะคะในการทำงาน เอ่อเลขาค่ะขอเป็นอาจารย์รัชนีเหมือนกันนะคะรัชนีรัตนะนะคะ ค่ะงั้นสั่งงานตรงนี้เลยนะคะเลขาเริ่มตั้งแต่นาทีแรกนะคะ
เลขาตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ค่ะ ฝ่ายอื่นนะคะ ทราบชื่อของเราหรือยังคะว่าโครงการเราชื่ออะไร นั่นน่ะสิเราจะจะไปสั่งคัดเอาท์แล้วว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ชื่อนะชื่อว่าเอ่อการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เดี๋ยวโชว์เลยนะคะ นะคะประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง Teaching Reading Using Genre Approach นะคะ Reading ถ้า Reading ต้อง Writing ด้วยมันก็กลัวว่าเนื้อหามันจะเยอะตอนแรก อ่าตกลงเราจะอะไรนั่นคือไม่เป็นไรกับเปลี่ยนได้
มีฝั่งกันห้องนี้เล็กมากเลย น่าจะเป็นห้องย่อยนะเราคาดหวังว่าถ้าเกิดมาได้ห้องใหญ่เราก็จะมีสมาชิกเข้ามาร่วมเยอะประเด็นเพราะว่าวิทยากรเราน่ารักนะคะวิทยากรน่าสนใจมากน่ามา ไม่เอาค่าตัวด้วยที่สำคัญเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนมาฟรีมันก็อาจจะมากันเยอะใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องมีจุดประชาสัมพันธ์ใช่ไหมเราก็ต้อง แจกหน้ารามใช่ไหมคะ อย่าแก้ฝ้าอีกอะแจกหน้ารามอะ ลำบากอีกงบอีกแล้วค่ะพยายามตัดงบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้สอนนะ คนร่วมร่วมเอาร่วมในนี้ค่ะร่วมในนี้ข้างนอกเอาไว้ยามดึกเอาร่วมแต่มนาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราประเด็นเราน่าสนใจและประชาสัมพันธ์ดีสมมุติว่าดีจะมีคนมาเยอะค่ะ ใช่เราอยากได้ห้องใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องขยายวงไงคะถึงบอกว่าถ้าเกิดเราประชาสัมพันธ์ดีคนเราจะเยอะไงคะเราจะจ้างลูกหลานมาให้เยอะเลย นะคะ ก็อย่างวันนี้ไงคะเห็นไหมคะอย่างวันนี้ก็พอแล้วค่ะเลี้ยงคนเป็นร้อยได้
ก็บอกพวกไปแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
กี่บาทล่ะไม่ได้ถามว่าใครทำ
ตกลงนี้ของเราเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้นี่ใบโฆษณาก็ไม่มีราคาว่ามันจะไปตีกับในโครงการนะคะเราเขียนไว้ สองพัน บาทแต่ในโครงการเขียนนี่มัน สองพันคูณแปดสิบ เยอะมากนะคะก็เลยว่าหกลงมานะคะก็ก็เขียนไว้
ไม่ได้ขึ้นพร้อมกันนี่
อ๋อเหรอสรุปว่า
ผู้เปลี่ยนขึ้น
คนละช่วง
ประสานงาน เดี๋ยวเราเพิ่มฝ่ายประสาน เดี๋ยวประชาสัมพันธ์
คือทีมพี่นะมีหกโอเค ทีมพิธีกรนะมีหกแต่คนที่ออกไปเสนอหน้ามีแค่สาม
แล้วที่เหลืออีกสามเป็น
ที่เหลืออีกสามก็ประสานในทีมสิ
เป็นโค มันเป็นโค
เป็นเป็นโคเพราะว่าพีมเป็นกระบือแล้วไง
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกระบือ
จองจองไว้แล้วมาเล่นเองเนี่ยขอบคุณนะพี่
นิดนึง แล้วที่บอกว่าพิธีกรจริงๆแล้วทั้งหมดนี่หกนี่ใช่ไหมแต่ว่าไปทำหน้าที่มีสาม
จริงๆอ่ะจริงๆแล้ว
พี่นุ้ยขึ้นไปช่วย
หกในกรณีที่
พี่
โอเค
ประสานเด็กประสานไม่ต้อง
จริงๆมันมีป้ายคำว่าวิทยากรไหม
นี่พิธีกร
ไม่มีไม่มี
พูดถึงพิธีกร ต้องจูน
เจี๊ยบ พิธีกรไม่เอาดอกไม้เอาตะกร้อ
จริงๆแล้ว ดอกไม้ ตะกร้อวิทยากรจอง
นิดนึง
ฉันจอง
แล้วสมมติไอ้ไอ้ไอ้สามคนอีกสามคนเขาไม่น้อยใจนะ
สามคนเขาประสานงาน
ก็ให้พิธีกร